ลูกเอาของกิน
ต่างกันยังไงอะ
ของกิน ได้อะไรมากินจ๊ะ ข้าวต้มเฉยๆก็เป็นข้าวต้มเป็นเม็ดๆไง ถ้าเป็นโจ๊กมันก็
เอาข้าวต้ม
ละเอียดยิบ อ๋อลูกมีฟันเคี้ยว ใช่ไหม
อืม
ลูกก็เลยบอกว่าเอาข้าวต้ม ได้อะไรกินจ๊ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย ไม่ได้สิ่งที่ตัวเองชอบเลยเหรอ ไม่ได้หมูแหนม เป็นอะไรถึงไม่ได้หมูแหนม ไปช้า
ว่ามันหมด
ไปช้ามันหมด เอาถ้วยเอาจานมาเหรอลูก
ทำไมอ่ะ
จะมากินนั่นแบงซีเลยติ
อืม
ได้อะไรมากินแทน หมูแหนมหมด
หมูพวง
มันเป็นพวงอยู่เหรอ พวงตอกนะฮะดีเห็นบอก มันแหลนนะเมื่อกี้นี่นะ บอกให้ไปเอาอัน
อืม
หืออะไร
อยู่ใกล้พริกเผ็ดเลย
พูด อยู่ใกล้พริกเผ็ดว่าสั้นมันออสโมซีดไปหรือไง
กินไม่หมด
อร่อยไหม กับหมูแหนมล่ะ อะไร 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 อะไรอร่อย พยักหน้าหมูแหนม
น้ำ
เสียใจด้วย คุณไปช้า คุณก็เลยได้กินแค่หมูพวง วันนี้นี่ซื้อข้าวมาเพียบนี่ แต่ไม่มีหมูแหนม สงสารจังเลย วันนั้นหมูแหนมมีแต่ข้าว มีน้อย เบิ่งเคี้ยวอะตุ้ยอะตุ้ยผม
อืม
ไปกินน้ำลูกอีกแล้ว ลูกค้างใส่ฮึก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 อยู่ฮะ
ไม่กินไม่เคยเอาใส่
ก็ลูก ไม่ทำหน้าที่
ดูสงสารลูกจังเลย ไปแอบติงกับของลูกเนาะ
แอบกินที่ไหนก็เอามาให้กินให้เห็นอยู่ ถ้าแอบก็ไม่เห็น
เวลากินอ่ะใครจะเอาใส่ให้ไหวกินดีวันละสี่ห้าขวดขวดใหญ่น่ะ
เบิ่งเบิ่ง
กินทีเดียวก็หมด
หายใจทางดากน่ะ
นี่ นี่ลูก ตอน ตอนไปอันนี้เอาน้ำนะ บอกว่า เนี่ย เอาขวดเล็กไปด้วย เวลาเอาเข้าตู้เย็นน่ะ จะได้ไม่ต้องไปแย่งลูกกิน ไม่ เขาไม่ชอบ เขาจะเอาขวดใหญ่นะ
อืม
มาตอนกินเด็ก
ลูกขอน้ำขวดเล็กหน่อยนะ
<laughs> มันเป็นความจริงนะลูกเนาะ
ไม่ต้องมาพูดเยอะพี่กินแล้วก็ไปล้างถ้วยล้างจานนู่น เต็มหลังบ้านแล้ว
นอนเลย
อ่านหนังสือยัง
ข้าวก็ต้องหุงไว้เพราะคุณจะกินข้าวพรุ่งนี้น่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วตามด้วยขนม กินอะไรอ่ะ ชื่อขนมอะไร
ทาไข่
กินทาร์ตไข่ กินสองชิ้นเลยเหรอ
ไม่เดียว
อีกชิ้นหนึ่งให้เขา ทำไมอ่ะ
จ๋า
เปิดก็มี
เขาไม่มีทาร์ตไข่
เพราะมีอันอื่นอยู่
ใช่ไหมทาร์ตไข่นะ มันเป็นนัวนัว
แม่จะกินเหรอ แม่กินไม่ได้
นี่ไง
อืม เมิดไปอันหนึ่ง กินอันที่สองบ่
อืม
บ่กิน กินอันเดียว อิ่มหรือยัง นายบอกอิ่มแล้ว อิ่มแล้วไม่มีอยู่จริง ต่อด้วย
ไม่ร้อนก็แปลกแล้ว
ข้าวต้ม ไม่ใส่กระเทียมเหรอ ปกติเห็นใส่ได้ใส่ดีนะ
ใช่
กระเทียมเจียวพะนะ วัยกำลังโตออกข้างใช่ไหม วัยกำลังกินกำลังโตออกข้าง
ว่าใส่ลูก
อืม
ส่วนเข้าข้างกันโลด เมื่อกี้นี้ยังแปดหลอดสกันอยู่ อืม กินอะไรต่อเนี่ย ข้าวต้มไข่เหรอ
อืม
ไหนไข่ไม่เห็นเลยอ่ะ
มันละลายไปด้วยกันแล้ว
เหรอ ก็เลยใส่กระเทียมเจียวให้เหมือนสีไข่เหลืองๆแทน เอาแขนมาบังทำไมเนี่ย
ก็หยิบของ
ทำไมไม่บอกจะหยิบให้เนาะลูกเนาะ เศร้าแขนมาบังหน้าลูกเนาะลูกเนาะ
ชอบลีลา
ดูลูกนะไปพูดใส่ลูกทำไม แม่พูดใส่ลูกทำไมนะว่าลูกลีลา ลูกไม่ใช่ตั๊กนะ จะได้ลีลา
ฮะ
ลูกไม่ใช่ตั๊กนะ จะได้ลีลา
ฮะ
เขาบอกว่าลูกไม่ใช่ตั๊กนะ จะได้ลีลา เพิ่งก็ไปเซิร์ชดูเลย ไม่เห็นมีผักใบเขียวเลย ไม่เห็นใส่ต้นหอมผักชีเลย
อยากกินข้าวต้มไม่อยากกินต้มผัก
โรยหน้าไง หอมมากเลยอ่ะ ฮ้อนบอก อร่อยบอก <laughs> อร่อยบอก <laughs> ฮ้อนยังไงเพิ่นเป็นไง อิ่มละโฟนไปละโหเก็บถ้วยเก็บจานโอ้มีเสียงอีก